แล้วว่าจะโกนยางจักแต้วครับ
อะไรอะคะ
สลาโซดครับ หัว เนี่ยจะลายตกยางอ่อนกู ลมจักจนแล้วกูตีใจโอ้งแล้ว จริง
กูถามจริงๆไอ้ยอดทอง ชีวิตมึงนี่เคยได้เมียกับเขาบ้างหรือเปล่าเหรอ
ก็ได้ติ๊กแล้วกับมั่มพอแต่ว่าเมียตายแล้วครับ
เมียมึงตายเหมือนกูเลยมึงอาภัพ
ครับ
เมียมึงอยู่ที่ไหน
เนี่ยผมได้พ่อยิงโยนหน้าวัดหลวงพ่อเด่นนะครับ
อยู่หน้าวัดเลยเหรอ
ครับ ตายแล้วไอ้ตองเมียมึงนะ ใจได้ตายกูเอาตายอีกอะ ใกล้ตายน้อยน้องเมียตายเจ้าว่าใกล้ตาวิทไม่จำตายกับใกล้เติบเลยเปรตเด้อ แต่ใจ คือกูวันตำไรกูเชื่อของโบราณใช่ไหมพอแต่งงานเสร็จนั้นกูตั้มพอตันในวัดหลวงพ่อเด่นนั่นในพระเราอยู่หน้าวัดนี้พอหลวงครับเอาเมียนี่ของพระเดยตามตำราเรื่องงามยามดี พอตันว่ากว้างเจียงโพนนตโยม พูนดังป่าได้เกี่ยวของป่าหันเกี่ยวหันอันนะ เห็นไอ้กูพอแต่งงานเสร็จว่าลุงปอตุ้งก็จันข้าวว่าจากกันตีนึงนะ พอวันเตียงตุ้งตุ้งเหล่าเตียงเหล่า ไอ้มึงกินอะไรตีวันสองคนเด้อไอ้วันจ้องหนมันอีตายอยู่คนยิงไอ้วันสองหนมันมาตายไม่แต่ดูพอยาง9 เดือน 11ไปตึงดูหลักปลาดูเด็กในวัดมันตีหลุงนั่นอ๋อ ตายโห้งเลยเมียกู ตายตายเนี่ย เนี่ยว่าแต่เมียตายกูก็นอนโรงพยาบาลหลายคืนนุ นุกอีตายบัวตองไอ้เรื่องเบลอปันนี้ไม่จบติ้นในกองเขาวัน เห็นเบลอไล่ทิ้งนี่เบลอกำว่าเบลอไอ้ตองนี้ มึงกับกูใจจบแต่ได้ตรงอย่าแรง แต่คุยรอบปลบมาไม่ แรงกับไอ้โต้แล้วมันแรงกับมาแรงอยาก แล้วไม่กบเลยกูกับไอ้โต้มึงเครียดได้ต้องเครียดไล่ทิ้ง วันนี้ไปลาด ป้ากูไปลาดไปบอกแม่กาว่ากูหลักนมอะไรแต่ปริด กูหลักนมก็บ่ได้ไม่โลเห็นแม่กาว่านมต้องยิบ กันต้องยิบไม่ใช่มึงยิบเลยก็ยิบไปละ นั่นแต่กุยตัวไปตอนเดียวใจ เปรต ให้แก้วก็เหมือนลูกม่วงเนี่ยสมาคมก็ใกล้ไปตึงหลักก้องก็3 โลไม่อยากกูหลักกูตามแล้วว่าม่วงไรแม่กาว่าม่วงแก้วก็กูหิวมาแล้ว ของกูล่ะ บ้าพ่อกันนะกู เดี๋ยวแปลกๆไรจริง ถ้าทำไรคนเราเรื่องโจ้โกงเผื่อนกูไม่ปลำเลย แต่กายโจ้นี่รบกันบ่อย
ทำไมชอบทะเลาะกันมากล่ะคะ
มันไล่จริงกัน คือมันไล่จริงแต่ผีไม่จบผมแต่แรกกับรถจ้องเต้ไว้พอได้โยแล้วมึงเหรอ คนขึ้นนั่งเต็มทุกวันรถจ้องเต้กูแต่ใจเย็นยึดจ้ะแล้วไม่ยึดเพื่อไอ้เปรโดเบียนไอ้เปรโด กูกับรถจ้องเต้คนขึ้นนั่งเต็มแล้ววันนั้นที่สิ้นเดือนกูจำได้วันที่31ไอ้โต้ก็ไปใกล้ลอตเตอรี่อยู่กลางกูกับรถตรงนั้นไปประกาศเปรตอยู่คนลงชาติที่วัดประกาศเพื่อต่อเช้าออกครับต่อเช้าออกไอ้โต้หวัง ยายหันมาไปกระอื่นว่าจันกันกล่าวจันว่า เอาต่อเจ้าตีเท่ออกแน่นอนครับต่อเจ้าตีเท่ออกว่ะ คนลงชาติเต็มปริด ให้ไปประกาศบ้าอยู่ได้แต่กูใกล้วันที่31แต่กูบอกเพื่อวันนี้ออก กับต่อเช้านู่นนี่ออก เปรตเครียดกว่าเพราะผมไม่อยากขบเลย มันเบียนได้จริงได้จริง กูยังเตะอยู่ซ้ำไรแกว่าเราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแนวของตันในร่วมแกว่าน่าเนอะจำรอยขุดบ่อเลี้ยงไว้คมหู ขุดบ่อเลี้ยงไว้คม เห็นนี่พอเลี้ยงไว้คมกันพอขุดบ่อปล่อยห้อยเรียบร้อยก็อยู่ได้3 วันกูไปแล่บ่อปรากฏไหวตู้ไปยกกอกเป็ดไว้ข้างบ่อห้อยกูเลย พอครบ3 เดือนกูลงห่มแล่ไม้หน่วยเดียวเลย ไปง่ายไม่แก้วมันเป็นเด็กมันแล้วเนี่ย เปรตไม้อะมึงแหละ ให้มาตูดเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ยคมมึงอันนี้เบลอยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ โลแล้วอ่ะเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลยแหละ เนี่ยแกบินก็เลยที่ตอนนี้